กพลทองพลับนึกถึงอะไรบางคนบอกนึกถึง
ผี
ผี
ผีบางคนนึกถึงบอลแต่คราวนี้เอานึกถึงผีก่อนละ
เออใช่
อ่า
กันเพราะว่าจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนผีไม่มีญาติ
อ๋อ
อ๋อ
นี่ค่ะไปที่สุสานเลยคุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรีแล้วจัดมาการแสดงมโหรีปี่พาทย์มอญเนี่ยมาแบบชุดใหญ่เต็มวงเลยสุสานมูลนิธิประชานุกูลที่อำเภอเมืองราชบุรีนะคะพี่ป๋องแล้วก็แฟนคลับเนี่ยจัดอาหารเซตใหญ่อะไรบ้างอะพี่หัวหมูเป็ดไก่ปลานึ่งผัดหมี่ต้มจืดหอยแครงลวกถ้วยฟูอ้าวมีพิธีเซ่นไหว้อัญเชิญวิญญาณมากินอาหารที่เอามาเลี้ยงแล้ว แสดงมโหรีวงปี่พาทย์มอญเต็มวงบรรเลงให้ผีไม่มีญาติในสุสานได้ชมได้รับฟังบรรยากาศมันก็วังเวงแหละคุณผู้ชมก็คือตลอดการแสดงนะ มีเสียงแบบเสียงเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับ วิญญาณอ่ะ
อุ๊ยเหรอเอาละสิ
คือทีมงานอ่ะเขาไปติดไว้ที่ฝังศพไร้ญาติแล้วมันก็ดังเป็นระยะระยะระยะมันก็หลอนเหมือนกันนะแปลว่าอะไรเวลามาตรวจจับสัญญาณได้อย่างเงี้ยหรอแล้วมันก็จะดังขึ้นมาหลังจากนั้นพี่ป๋องเขาก็มีการทำพิธีเผากระดาษเงินกระดาษทองกงเต็กจุดประทัด100,000
เออ
นัดแล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายเอามาปักที่ตังโมเดี๋ยวคุณผู้ชมอันเลขปลายประทัด เห็นกันไหมเลขปลายประทัดอะนะคะแล้วก็มีการเอาธูปมาปักเสี่ยงทายบนตังโมขอดูหน่อยได้ไหมพี่เขาบอกว่าเลขที่ได้เลขธูปมองไม่เห็นนะพี่เบิร์ต20อะไร
สองโอ้โหข้างล่างยากว่ะ
03หรือ 05
8
2น้ำแข็งว่า
เอาเหรอ
208ไป
เอาละสิ
พี่เบิร์ตว่า 208น้ำแข็งว่า202แล้วแต่จะเลือกอะไรส่วนเลขปลายประทัดค่ะเลขปลายประทัดมีให้ดูได้ไหม1
อืม อ่า ครับ
5 1 1 3 5
พี่
13562
เหรอ
ป๋องหันมาทางนี้ดิ
อ๋อ
เออพี่ป๋องอ่ะโอ้โห
อันนี้วนมาแล้ววนมาฝั่งนี้แล้ว แชร์ภาพให้
คุณผู้ชมแ
อ่า หนักกว่า
ครับ
คปเอาไว้นะคะ
เดิม
<laughs> มองไม่ค่อยเห็น
ครับ
ไปต่อที่ศาลเจ้าพ่อนาคราชที่นครสวรรค์ครับมีศิลปินระดับเพลง100 ล้านวิว
ฮะ
อย่างวงแอลกอฮอล์ไปเล่นด้วยฮะ แล้วนักร้องนำคนดังก็เสี่ยงทายขอเลขเด็ดด้วยนี่คนไปกันเยอะคุณผู้ชมฮะคืองานเขาเนี่ยจัดขึ้นมาตั้งแต่7 ธันวาคมแล้วก็เมื่อวานนี้10 ธันวาคมเป็นวันสุดท้ายครับถือว่าเป็นงานประจำปีของศาลเจ้าพ่อนาคราชอำเภอตาคลีเขา และทุกคืนก็จะมีมหรสพให้ชมฟรีกันด้วย เมื่อคืนนี้งานใหญ่วงใหญ่มาวงแอลกอฮอล์ครับศิลปิน100 ล้านวิวจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ขึ้นมาเลยจากใต้ขึ้นมาเล่นนครสวรรค์เลย แล้วคุณปุ้ยศรีสกลสมทรงนักร้องนำพร้อมกับสมาชิกและทีมงานก็ขอพรจากอาจารย์แห้วหรือว่านายณรงค์ศักดิ์ภูกิติรัตน์ครับเจ้าของฉายาหมอดูเทวดาแล้วก็เป็นเจ้าของศาลแห่งนี้ ก็มีการทำพิธีครอบเศียรหลวงปู่พญานาคให้ด้วยครับ นี่ ทางอาจารย์แห้วก็ทำให้กับวงแอลกอฮอล์นะที่พลาดไม่ได้คือการเสี่ยงทายขอเลขเด็ดที่จะไปเสี่ยงโชคกันในงวดกลางเดือนนี้แล้วปุ้ยแอลกอฮอล์เสี่ยงเซียมซีเขย่าเขย่าได้มา2ตัวครับไหนดูซิคุณผู้ชมฮะต้องซูมอีกนิดนึงถึงจะเห็นว่าเลขอะไรครับ
ที่จังหวัดระยองครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านเขาไปลงข่าย
ค่ะ
ลงข่ายคืออะไรลงตาข่าย
อุ้ย โอ
อ๋อดักจะดักปลาอ้าว
้ย
จะดักปลาแต่ได้ตัวนี้
โอ
เต่าทอง้
เป็นตะภาพโอ้โห
อ๋อ
เต่าทองตัวนี้เดียวพี่
ทำไมเธออยาก
อ๋อ
น้ำแข็ง
กินหมึกขึ้นมาหรือไง
เออ ตะภาพสีทอง
นี่ครับตะภาพนะน้ำหนักประมาณ2กิโลกรัมตัวสีทองเชียวเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนะครับอยู่ในร้านขายของชำเลขที่
บอกสักที
135 หมู่ 6ตำบลเนินสว่างนะครับที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเป็นบ้านของนะครับคุณศรีจันทร์อายุ65ปีพี่ศรีจันทร์เนี่ยเล่าบอกว่า4วันก่อนลูกชายไปลงข่ายผมขออ่านแบบบ้านๆนะไปลงข่ายดักปลาที่คลองนะครับแล้วก็ได้ตะภาพสีทองตัวนี้มานะครับเธอแล้วมาเลี้ยงไว้เชื่อว่าให้โชคอ่ะแล้วตั้งแต่อยู่มาจนอายุเนี่ย65เนี่ยนะยังไม่เคยตะภาพเนี่ยตะภาพสีทองแบบนี้เลย
ครับ
ค่ะ
มีใครมาขอซื้อ700ครับ พี่ศรีจันทร์700ครับ
พี่อ่านประโยคให้จบก่อนที่พี่จะบอกว่า700 800อ่ะ
ผมพร้อมโอน 700ฮะไม่ครับเขาบอกเขาไม่ขายกี่บาทก็ไม่ขายเด็ดขาด
เออ
อ่ะ750ไป
ไอ้
อีกนิดนึง เผื่อใจอ่อน
พอกันเลยพี่น้องคู่นี้
ครับ
ไม่ว่าจะเจอตัวเงินตัวทองเจอแมว 8หัวเจอตะภาพเจอเต่า
เออ กดราคาไว้ก่อน
อยู่ที่เนี้ย500ไม่เกิน700แล้ว
ครับ
แต่ดอมต้องระวัง17
เออ
ทำไมฮะ
17ต้องระวัง
อ๋อเราต้องระวังใช่ไหม
ต้องระวัง17ต้องระวัง